สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ โดยคลิปนี้ก็จะมีรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาสั้นๆนะคะสำหรับช่วงเย็นของวันที่ สิบ สิงหาคม ไปจนถึงช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ตามตำแหน่งที่มีผู้แจ้งมาจากคลิปที่แล้วนะคะ หรือว่าการปักหมุดสถานที่นะคะ ที่ช่องชาวบ้านตาดำๆทำมานานแล้วนะคะใครที่ติดตามคลิปพยากรณ์อากาศของช่องชาวบ้านตาดำๆนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ฝนล่วงหน้าที่เป็นการดูแบบเต็มจอนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี หกสาม นะคะ ที่แอดมินเริ่มทำมาตอนแรกๆนะคะ การปักหมุดสถานที่เนี่ยก็จะเป็นเพียงการแจ้งตำแหน่งนะคะ บนแผนที่ในแอป Windy เพื่อที่จะให้ผู้ชมนะคะ ดูได้ว่าบริเวณที่อยู่ของตัวเองอยู่ตรงไหนของแผนที่ในแอป Windy นะคะ ก็จะได้ดูสีกันล่วงหน้าค่ะ หลังจากนั้นทำมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะคะ ก็แอดมินก็เริ่มมีการแจ้งพยากรณ์อากาศสำหรับแต่ละตำแหน่งให้ทราบด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการใช้แอปเพื่อดูพยากรณ์อากาศนะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าปักหมุดสถานที่เพื่อพยากรณ์ตามตำแหน่งที่ขอค่ะ เราจะเริ่มกันที่พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนเลยนะคะสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปค่ะ ระหว่างเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบ สิงหาคม จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนพายุระดับ สอง หรือว่า Depression อีกลูกหนึ่งนะคะ ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ได้พัฒนาตัวเป็นพายุระดับ สาม โซนร้อน และก็ได้ชื่อว่าพายุเมฆขลาค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านช่องแคบของไต้หวันนะคะ แล้วก็เคลื่อนขึ้นสู่ด้านฝั่งตะวันออกของประเทศจีน ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มรายงานพยากรณ์อากาศตามตำแหน่งที่มีผู้แจ้งขอมาเลยนะคะ ซึ่งการปักหมุดสถานที่ก็จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์อากาศให้ล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือตั้งแต่ช่วง หนึ่งทุ่มของวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม ไปจนถึงช่วง สี่ทุ่มของวันอังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ สังเกตตำแหน่งที่เป็นวงกลมสีขาวนะคะ แล้วก็สังเกตว่าอยู่ใกล้กับคำว่าอะไร ตำแหน่งอะไรค่ะ สถานที่แรกค่ะ เริ่มกันที่ภาคอีสานนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะของอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ ใช้ตำแหน่งเดียวกับของบ้านวังยาวในแผนที่นะคะ ถ้ามองภาพไกลก็จะอยู่ใต้สระแอของคำว่าขอนแก่นค่ะ สำหรับโกสุมพิสัยนะคะ โอกาสเกิดฝนตกจะอยู่ที่ช่วงดึกของวันอังคารนะคะ ประมาณสี่ทุ่ม มีประมาณ สี่จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ค่าฝนนะคะ แอดมินจะแจ้งค่าฝนเป็นมิลลิเมตรค่ะ โดยค่าฝนต่ำๆนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร หรือว่าประมาณ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็คืออาจจะมีฝนตกเบาบางค่ะ หรือว่าอาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ ส่วนค่าฝนที่มีค่าสูงกว่านี้ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกมากขึ้น และตกหนักขึ้นในกรณีที่สูงมากๆนะคะ ดังนั้นก็ฟังค่าฝนให้ดีนะคะ สถานที่ต่อไปบ้านม่วง สามสิบ ค่ะ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ม่วง สามสิบ ก็จะอยู่เหนือรอเรือของคำว่าอุบลราชธานีค่ะ โอกาสเกิดฝนตกมีอยู่เรื่อยๆนะคะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ สอง มิลลิเมตรค่ะ ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าวันจันทร์ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็สี่โมงเย็น หก มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปค่ะ อำเภอน้ำขุ่นนะคะ ของอุบลค่ะ อำเภอน้ำขุ่นจะอยู่ช่วงล่างของอุบลนะคะ อยู่ใต้สระอาชอช้างของคำว่าอุบลราชธานีนะคะ เกือบถึงเส้นชายแดนค่ะ สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มวันอังคารมีค่า สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ เคืองในอุบลค่ะ เหนือลอลิงคำว่าอุบลนะคะ ตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าวันอังคาร สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็สี่โมงเย็นวันอังคาร สี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโพไซนะคะ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกับบ้านเหล่างามเลยค่ะ ของอุบลราชธานีนะคะ เหนือนอหนูคำว่าอุบลราชธานีค่ะตีสี่ถึงสิบโมงเช้าวันอังคารนะคะ มีค่า สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็สี่โมงเย็นมีอีก สอง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ศีขรภูมินะคะ ก็จะอยู่ท้ายคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษค่ะ โอกาสเกิดฝนตกไม่เยอะนะคะ สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มวันอังคาร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ อยู่เหนือสุดของอีสานเลยนะคะ ท้ายคำว่าเวียงจันทร์ขึ้นไปด้านบนค่ะ หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มวันจันทร์ สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ ตีหนึ่งถึงตีสี่วันอังคาร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ เบาบาง แล้วก็ช่วงสี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มของวันอังคารมีโอกาสที่จะได้ลุ้นฝนนะคะ สองถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ บ้านโคกกองนะคะ ต่อไปของอำนาจเจริญค่ะ อยู่เหนือรอเรือคำว่าอุบลราชธานีค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ สี่มิลลิเมตรนะคะ ตีสี่ถึงสิบโมงเช้าวันอังคาร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็สี่โมงเย็นวันอังคาร สี่มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบุรีรัมย์ค่ะ สตึกนะคะ เหนือตัว เอ คำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ สาม มิลลิเมตร แล้วก็หนึ่งทุ่มวันอังคาร สอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์ค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ สาม มิลลิเมตร สี่โมงเย็นวันอังคาร หก มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ หนองหงส์ของบุรีรัมย์ค่ะ ก็จะอยู่ใต้คำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษนะคะ สังเกตที่วงกลมเลยค่ะ ค่าฝนจะอยู่ที่ สี่โมงเย็นวันอังคาร สาม มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปเข้านครราชสีมาค่ะ โนนสูงนะคะ ค่าฝนจะอยู่ที่ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคาร สามถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปชุมพวง นครราชสีมานะคะ อยู่ท้ายคำว่าประเทศไทยค่ะ โอกาสเกิดฝนตกไม่ค่อยเยอะนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มวันอังคาร สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ โชคชัย นครราชสีมาค่ะ ใต้คำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษนะคะ โอกาสฝนตกก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคารมีแค่ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปไปที่ชัยภูมิค่ะ บ้านโคกกุงแก้งคร้อนะคะ โอกาสฝนตกไม่เยอะเลยค่ะ มีค่าสูงสุดแค่ สี่โมงเย็นวันอังคาร หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จตุรพักษ์พิมานค่ะ ค่าฝนก็จะอยู่ที่ช่วง หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มวันอังคารนะคะ สามถึงหก มิลลิเมตรค่ะ บ้านโพนเพชรค่ะ ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่เหนือขอไข่คำว่าขอนแก่นนะคะ ค่าฝนไม่เยอะค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคาร หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปไปที่จังหวัดเลยค่ะ ภูหลวงนะคะ ค่าฝนไม่เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีช่วงที่ค่าเกิน หนึ่ง มิลลิเมตรเลยนะคะ ช่วงบ่ายถึงค่ำวันอังคารมีค่าต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง ค่ะ ต่อไปมาทางภาคเหนือกันบ้างนะคะ พรานกระต่ายค่ะ ของกำแพงเพชรนะคะ หน้าคำว่าพิษณุโลกค่ะ ค่าฝนจะอยู่ที่ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคาร สามถึงหก มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนครไทยนะคะ ของพิษณุโลกเหนือกอไก่คำว่าพิษณุโลกค่ะ สี่ทุ่มวันจันทร์มี เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มวันอังคารมี สามถึงเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ บางกระทุ่มพิษณุโลกใต้นอนเนนคำว่าพิษณุโลกนะคะ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มวันจันทร์ สามถึงเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ค่าเยอะอีกทีคือ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มวันอังคาร หกถึงสิบเอ็ด มิลลิเมตรเลยนะคะ ศรีสำโรงสุโขทัยค่ะ เหนือพอพานคำว่าพิษณุโลกนะคะ ค่าฝนไม่เยอะค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคาร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ บ้านด่านลานหอยของสุโขทัยค่ะ ค่าฝนไม่เยอะเหมือนกันค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคารมีแค่ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เพชรบูรณ์ค่ะ บ้านชนแดนนะคะ อยู่เหนือทอทหารคำว่าประเทศไทยค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์นะคะ ค่าสูงเลยค่ะ สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ มีโอกาสที่จะตกนะคะ ส่วนหนักหรือไม่หนักแจ้งข่าวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นวันอังคารค่ะ สี่โมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่มวันอังคาร มีค่า ห้าถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ อยู่เหนือคำว่าพิษณุโลกขึ้นไปนะคะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ สี่ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันอังคาร หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มมีค่า เจ็ดถึงเก้า มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ อำเภอเสริมงามนะคะ อำเภอเสริมงามก็จะอยู่ใต้คำว่าเชียงใหม่ค่ะ ค่าฝนไม่ค่อยเยอะนะคะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์มี หนึ่ง มิลลิเมตร หนึ่งทุ่มวันอังคารมี สอง มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปมาที่พิจิตรค่ะ บางมูลนากนะคะ เหนือสระอักคำว่าประเทศไทยค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ ห้า มิลลิเมตรค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคาร สองถึงห้า มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปทับคล้อพิจิตรนะคะ เหนือสระเอคำว่าประเทศไทยค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ เก้า มิลลิเมตรค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันอังคาร สี่ มิลลิเมตรค่ะ ฟังค่าฝนกันให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ มาที่ภาคกลางบ้างนะคะ กาญจนบุรีค่ะ บ้านปลายดินสอนะคะ ก็จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ ค่าฝนไม่เยอะเลยนะคะ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นวันอังคาร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ ทองผาภูมิกาญจนบุรีค่ะ ตีหนึ่งวันอังคารมี สอง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ช่วงบ่ายโมงไปจนถึง หนึ่งทุ่มของวันอังคารนะคะ ห้าถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปไปที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีค่าฝนนะคะก็จะอยู่ที่ช่วงบ่ายถึงเย็นวันอังคารค่ะ สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ค่าฝนนะคะไม่ค่อยเยอะค่ะ หนึ่งทุ่มวันจันทร์ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นวันอังคาร หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ สำหรับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ค่าฝนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นวันอังคาร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แจ้งตำแหน่งนะคะ แล้วก็พยากรณ์ตามตำแหน่งบ้าง ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ แบบตัวสะกดที่ถูกต้อง แล้วก็แจ้งด้วยว่าขอปักหมุดสถานที่นะคะ ไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงเย็นแอดมินก็จะมาพยากรณ์ให้นะคะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยค่ะ ตกหรือไม่ตกแม่นหรือไม่แม่นนะคะ คอมเมนต์กันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่รอดูพยากรณ์แบบที่ดูค่าสีนะคะสำหรับการใช้แอป Windy ภาพรวมทั้งประเทศ รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะลงอีกไม่นานค่ะ สามารถกดได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายคลิปนะคะ หรือว่าที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะคะ ที่ top comment นะคะสำหรับลิงก์ของคลิปที่เป็นการพยากรณ์ภาพรวมทั้งประเทศค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ